สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับผมวันนี้นะครับงานยกเครื่องแต่เช้าเลยนะครับผม นี่ครับ ก็ถอดคนยกคนครับเป็นงานฟีโน่นะครับผม ซ่อมบำรุงนะครับเครื่องดังแตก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 ครับเหมือนรถอีแต๊กเลย นะครับผมก็ลูกสูบติดลูกสูบไหมนะครับผมนี่ให้ดูลูกสูบก่อนนะครับรถลูกค้า
เอายัง
นี่ครับผม น้ำมันเครื่องแห้งบ่อยครับลูกสูบไหมแล้วก็ ก้านสูบนะครับ ดังนะครับผมลูกปืนแตก นะครับเรื่องของฝาวาล์วนี่ไม่ต้องห่วงเลย นะครับลูกโป่งลูกปืนพังหมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องแห้งบ่อยนะครับ อันนี้ก็คว้านใหม่นะครับแล้วก็ อัดก้านสูบนะครับนี่ครับ
โซแลกที่แล้วก็บล็อกยิงเอา
นี่ครับก้านสูบ นี่
เบอร์14
ดึงได้นะครับ ก้านสูบปกติรุ่นนี้จะดึงไม่ได้
เบอร์4บ้าน
นะครับจะดึงขึ้นลง ไม่ได้ นะครับ อันนี้ดึงขึ้นลงได้ก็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 เลยนะครับผม ก็จริงๆมันโยกได้แค่ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แต่มันจะดึงขึ้นลงไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับดึงขึ้นลงได้นะครับผม ก้านสูบนะครับ ไปนะครับ อันนี้ก็ยกค้างไว้อย่างนี้นะครับทั้งวันแล้วครับถอดไม่หมดครับ
ตาย
แทนที่จะเอาบล็อกมาถอดครับเอาประแจค่อยๆขันครับนี่ครับผม อันนี้เป็นมือขวาของคนนี้นะครับผม
ห่วยแบบโล
นี่ครับโรงเรียนปิดเทอมครับมือขวาของคนนี้นะครับ ให้ลูกพี่ยกครับนี่ นี่ครับแล้วก็จะถอดให้ดูนะครับนี่ครับครีมจับตัวหนึ่งแล้วก็บล็อกยิง นะครับผม <laughs> เพราะว่านี่ครับจะได้รู้รสชาติครับไหนดูหน้าดิ ดูหน้าดิว่าการยกนานๆมันเป็นยังไงครับผม โอ้เนี่ยครับลืมถอดนะครับ เนี่ยถ้าขันทีละแก๊กนะครับเที่ยงก็ไม่เสร็จนะครับไม่ได้กินข้าวนะครับ
ไม่ได้ด้วย
ตัวยาวเลย12ยาว
ยกไว้ยกไว้
<laughs> นี่ครับนี่ครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ดูหน้า เอ้ยของแท้ครับของแท้ ของแท้ครับ เอาออกไม่ได้ครับวางก็ไม่ได้ด้วยครับโอ้โหนี่ครับมันต้องเอาโครงออกจากเครื่องครับรุ่นนี้ผ่าเครื่องนะครับ นี่ครับผ่าช่วงล่างครับวิธีออกครับนี่ครับ ปื๊ด ต้องครีมจับข้างในด้วย เมื่อวานก็เพิ่งรื้อครับ PCX ครับผมวันนี้ลืมนะครับ บางตัวก็หมุนตามนะครับสายเบรกบางตัวก็ไม่หมุนตามนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าขี้ดินจะติดมากติดน้อยนะครับผม ก็ติดมากก็ออกยากหน่อย <laughs> ติดน้อยก็ออกไวครับ <laughs> ดูคนยกครับ โอ้โห แต่ครึ่งชั่วโมงนี่เรียบร้อยเลยครับ หายาแก้ยอกเลย
หาไม่เหลือ
ตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับแต่ว่าใช้งานจัดไปหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งครับ ติดตัวนี้อีก2ตัวครับ <laughs> นี่ครับถอดไม่หมดครับถอดไม่หมดครับ เป็นไง
ให้ดูซะบ้าง
ให้เด็กฝึกงานถอดครับผม แต่เดี๋ยวประกอบผมใส่ครับผมประกอบเองครับ นี่ครับงานรื้อใครก็ได้ครับแต่ทำอะไรเสร็จต้องเป็นของวะเท่านั้นครับ เพราะว่าถ้ารื้อใส่เดี๋ยวไปไม่ครบแน่นอนครับน็อตเหลือเป็นกำมัง ดอกตอก โอ้โหแรงดีครับขันออก <laughs> ง้างเลย เอาออกแล้วง้างเลย
มีกี่ตัวสองตัว
ง้างได้ไหมง้างสายออกได้ไหม ต้องคลายก่อนอีกโอ้โหแน่นครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับแน่นจริงครับรถวิ่งในทุ่งในไร่นะครับ ฟางเฟิงติดมาเต็มหมดเลยครับดูครับโอ้โห นะครับสภาพเนี้ยครับแข้ง ไม่เหลือหรอครับเนี่ย บอกเลยว่ารถที่ว่าเปิดกองนะลองมาวิ่งแถวบ้านผมนะครับเดือนเดียวเครื่องพังหมดนะครับ <laughs> ฝุ่นเข้าแบบโอ้โห เยอะมากนะครับมานี่ครับ เอามาดู นะครับนี่ก้านสูบ เนี่ยไอ้ปกติมันต้องโยกได้อย่างเงี้ยใช่ไหม ปกติครับแต่ดึงไม่ได้ครับ อันนี้ดึงได้ลองฟังเสียงครับ ได้ยินไหมครับ นี่ครับตัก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 เลย นี่ครับ การสูบนะครับ ไปครับ ดึงได้นะครับผมก็ เป็นสาเหตุที่ให้ฟิตลูกสูบกี่ครั้งเครื่องก็ดัง นะครับเพราะก้านพังนะครับผม ก้านดึงได้นะครับ ก้านสูบวิธีเช็คง่ายๆเลยผ่าออกมา